สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแฟนคลับร้านสมจัน ซาวด์นะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ ครับพึ่งมาหอดร้านนะครับวันที่ ยี่สิบสี่ นี่เปิดร้านแล้วเด้อครับมื้ออื่น ยี่สิบห้า มีนาสองห้าหกแปด เปิดร้านปกติแล้วก็หลังจากนี้ไปฮอดสงกรานต์นะครับก็จะพยายามเปิดทุกวันนะครับเปิดร้านทุกวันนะครับมื้อนี้มาอัปเดตของใหม่นะครับเป็นดอกลำโพง พี อาร์ นะครับมี สิบแปด นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วเข้ามาใหม่นะครับอันนี้เป็นยี่สิบห้ามิลแล้วก็สามสิบมิลนะครับแล้วก็มีดอกลำโพงสิบห้านิ้วนะครับอ่าเป็นของ พี อาร์ เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นของใหม่นะครับเพิ่งมาหอดร้านครับผมเมื่อบ้านกลับไปเอาบุญพระเวทว่าหันนะครับสองมือหยุดร้านไปขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมนี่มาแล้วครับดอก พี อาร์ โอ้ วาย ซี มันบ่อ่าเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนนะครับอันนี้ของใหม่นะครับดอกเบียดนี่บอกเลยครับว่ากระหึ่มแน่นอนอันนี้เดี๋ยวผมข้อมูลกันครับผมอ่า Y วาย ซี นะครับดอกพันสองนะครับอิมพีแดนที่แปดโอห์มนะครับอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ วาย ซี นะครับอันนี้เป็นดอกสิบห้านิ้วนะครับ sub bass นี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับกระหึ่มแน่นอนนะครับส่วนราคาเดี๋ยวมาแจ้งอีกทีนึงนะครับอันนี้ของใหม่นะครับอันนี้เป็นของใหม่เลยล็อตนี้เขามาสิบดอกนะครับผม วาย ซี นะครับแม่เหล็กอย่างใหญ่เลยสเปคว่าแม่นสิบแปดครับอันนี้ก็อันนี้ยี่สิบห้ามิลนะครับอันนี้สี่สิบมิลแม่เหล็กสองสองชั้นนะครับผมแล้วก็ตู้อาจารย์อีทกับมีเหมือนเดิมนะครับหลังจากช่วงนี้นะครับสิพยายามเปิดร้านทุกวันนะครับผมหรือว่าพี่น้องอยากรับแลกอยาก turn นะครับของเก่าของใหม่นะครับก็เอามาเบิ่งอยู่ร้านนะครับว่าราคานี่เป็นตะไปกันได้บ่อันนี้นะครับใบละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับตู้เปล่านะครับอ่าอันนี้เป็นตู้เปล่านะครับเป็น เจ บินนะครับแต่ว่าดอกนี่อยากแพงเติบอยู่ครับเป็นดอกกิฟนะครับแต่ดอกนี่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับอันนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับเป็นตู้เปล่าของ Pro Eurotech นะครับตะแกรงปั๊มไม้อะแท้ยี่สิบมิลนะครับผมแล้วก็ตู้สิบห้านิ้วก็มีนะครับอันนี้ใบละ หนึ่งพันหกร้อย นะครับแล้วก็อันนี้เป็นตู้พร้อมดอกนะครับเป็นเทอร์โบสิบห้านิ้วมีหนึ่งคู่นะครับอันนี้อันละ หนึ่งพัน หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะครับอันนี้ติดจองแล้วนะครับอันนี้ก็เทอร์โบของอออิทนะครับรุ่น Eco วี ทู นะครับของไม้สองพันแปดร้อยนะครับแล้วก็ตู้แขวนนะครับตู้แขวนสิบสองนิ้วนะครับชุดนี้เลย ห้าพันเก้าร้อย นะครับหลังจากนี้นะครับจะพยายามเปิดร้านซุมือนะครับแล้วก็ไม้นะครับของใหม่นะครับอันนี้ อี ที เจ็ดเจ็ด เอ นะครับสีดำนะครับอันนี้อันละ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับรวมส่งให้นะครับหนึ่งคู่นะครับตัวรับสัญญาณหนึ่งตัวเป็นแบบนี้ครับแล้วก็ไม่เป็นอลูมิเนียมไม่ใช่พลาสติกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องอยากได้ตัวใดนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับส่วน Power Amp Martin นะครับเดี๋ยวคันมีมานะครับสิมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเทื่อนึงนะครับขออภัยพี่น้องให้ไรครับหยุดร้านมังหันสองสามมือมังหันไปเอาบุญ <laughs> เมื่อบันอยู่กาฬสินธุ์นะครับผมเอาโอเคครับผมเดี๋ยวคันมีอย่างสีมาอัปเดตให้พี่น้องนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกหลังจากนี้เปิดร้านทุกวันนะครับสิพยายามเปิดร้านซุมือนะครับโอเคครับผม